McDonaldization เมื่อคนเราใช้ชีวิตแบบร้าน fast food วิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตเป็นอย่างมากครับและณวันนี้ก็มีคำสำคัญในวงการสังคมวิทยามาคำหนึ่งชื่อคำว่า McDonaldization มันมาจากคำว่า McDonald's ที่เป็นร้าน fast food ที่พวกเราซื้อกันบ่อยๆเนี่ยแหละครับแล้วเติมคำว่า dization เข้าไป คำนี้ถูกคิดค้นโดยนักสังคมวิทยาชื่อคุณจอร์จ ลิสเซอร์นะครับกับหนังสือที่เขาเขียนเล่มหนึ่งในปี 1993 ครับชื่อ The McDonaldization of Society คุณลิสเซอร์นะครับได้กล่าวถึงวิถีทางสังคมที่มีชีวิตแบบร้านอาหาร fast food นะครับแล้วเขาก็เลยเอาชื่อของร้าน fast food ที่ดังที่สุดในโลกคือ McDonald's มาเป็นคำใหม่ตัวนี้ที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน คุณริเซอร์นะครับได้ให้คำจำกัดความของลักษณะของสังคมแบบ McDonaldization ไว้ 4 ประการดังนี้ครับประการที่ 1 ก็คือสังคมที่มีประสิทธิภาพสูงครับเขาจะมุ่งหาวิธีที่จะ optimal คือทำให้ ดีที่สุดคุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มแรงที่ลงไปที่สุดนะครับในการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ คุณริเซอร์นะครับยกตัวอย่างพฤติกรรมของคนที่เป็นลูกค้าของร้าน McDonald's ครับว่าการที่เขาเลือกเข้าร้านอาหารประเภท fast food เนี่ยนะครับเพราะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดที่จะเปลี่ยนจากความหิวที่เขามีก่อนเข้าร้านไปสู่การบรรลุวัตถุประสงค์ของการเข้าร้านอาหารก็คือความอิ่มนั่นเองและร้าน fast food แบบ McDonald's ก็คือช่องทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่เขาจะบรรลุวัตถุประสงค์ก็คือเกิดความอิ่มขึ้นมานะครับดังนั้นวิธีคิดแบบ McDonaldization ก็คือองค์กรหรือบุคคลนะครับที่ต้องการบรรลุวัตถุประสงค์ให้เร็วที่สุดประเด็นที่ 2 ต้องสามารถคำนวณต้นทุนและผลลัพธ์ออกมาเป็นเชิงปริมาณได้อย่างชัดเจน การบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ต้องชี้วัดได้ในเชิงปริมาณเช่นยอดขาย McDonald's เนี่ยขายได้กี่ชิ้นไม่ใช่ว่าวัดแบบที่เป็นปริมาณไม่ได้เช่นรสชาติดีแบบนี้ไม่ใช่ McDonaldization ครับเพราะว่าวิถีของ McDonald's เขาคิดว่าปริมาณหมายถึงคุณภาพอันนี้น่าสนใจนะครับเขาคิดว่าการทำให้มีปริมาณมากและขายได้ในปริมาณมากมันคือตัวพิสูจน์ว่าเขามีคุณภาพดีดังนั้นถ้าสามารถส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าได้มากที่สุดในเวลาทำที่สั้นที่สุดหมายความว่าสินค้านั้นมีคุณภาพสูงตามไปด้วยไม่งั้นไม่สามารถขายได้ในปริมาณที่มากขนาดนี้ในเวลาที่รวดเร็วขนาดนี้นะครับ แล้วเขาก็จะสามารถที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถไปประเมินเอาเองได้ครับว่าปริมาณที่ลูกค้าได้รับไปเนี่ยคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจ่ายออกมาไหม ดังนั้นองค์กรแบบ McDonaldization จะทำให้ลูกค้าเนี่ยคิดว่าเขาได้ของที่ได้รับกลับไปเนี่ยมากกว่าเงินที่เขาจ่ายออกมา แล้วสำหรับลูกจ้างขององค์กรแบบ McDonaldization ก็จะมีตัวชี้วัดว่าเขาสามารถทำสินค้าได้ปริมาณ ออกมารวดเร็วมากกว่ามุ่งที่คุณภาพของสินค้า ประเด็นที่ 3 ครับ ลูกค้าสามารถคาดการณ์หรือคาดเดาผลที่จะได้รับได้อย่างชัดเจน เหมือนกับที่เราเข้าร้าน McDonald's แล้วเราสั่ง Big Mac นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ Big Mac มาทั้งรสชาติ ขนาดปริมาณเครื่องเคียงหีพอเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับ ถ้าเราพูดคำว่า Big Mac ไปเราจะได้อะไรกลับมา อันนี้คือวิธีคิดแบบ McDonaldization สินค้าและบริการแบบนี้เนี่ยจะมีมาตรฐานหรือมี standard และมีรูปแบบของผลิตภัณฑ์ และรูปแบบของการบริการที่แน่นอนชัดเจน เอาเป็นว่าไม่ว่าไปใช้บริการ McDonald's ที่สาขาไหน คุณก็จะได้รับสินค้าแบบเดียวกันเป๊ะๆแน่นอน และในมุมของลูกจ้างครับ เช่นเดียวกัน องค์กรแบบ McDonaldization ก็จะให้ลูกจ้างทำงานซ้ำๆ มีมาตรฐานและคาดเดาผลผลิตออกมาได้อย่างชัดเจนแน่นอน ประเด็นที่ 4 ครับ คือสามารถควบคุมได้อย่างเข้มงวดและชัดเจน ตัวอย่างเช่นการทอดเฟรนช์ฟรายของ McDonald's เนี่ยวัตถุดิบมาเป็นถุงเลยครับ แค่ฉีกถุง แล้วก็มีขนาดหรือว่าตัวของปริมาณของน้ำมัน ลงทอดในเวลากี่นาทีแล้วต้องเอาขึ้น เพราะฉะนั้นบริการและสินค้าขององค์กรแบบ McDonaldization จะควบคุมมาตรฐานวิถีวิธีคิด รูปแบบและลักษณะของสินค้าและบริการ รวมถึงการจัดการองค์กร การจัดการลูกจ้าง และมีแนวโน้มที่จะเอาเทคโนโลยีที่ไม่ใช้คนมาแทนแรงงานของมนุษย์ ท่านอาจจะคิดว่าองค์กรแบบนี้มันมีอยู่จริงเหรอ หรือว่ารูปแบบของการให้บริการแบบนี้มันมีอยู่จริงในโลกนอกจาก fast food ร้านแดกด่วนเหรอ คำตอบคือมีจริงๆครับ และเขายกตัวอย่างองค์กรประเภทมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาแบบอุดมศึกษาในยุคปัจจุบันครับ แล้วเขาเทียบเคียงให้เห็นเลยครับว่ามันเป็นไปตาม 4 ข้อของหลักการของ McDonaldization จริงๆ ก็คือประสิทธิภาพคำนวณได้ คาดเดาผลผลิตได้ และควบคุมการผลิตได้ ผมลองเล่าให้ท่านฟังครับ องค์กรด้านการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยในยุคปัจจุบันมีข้อที่ 1 ประสิทธิภาพ เขาใช้ประสิทธิภาพโดยการให้คะแนนหรือตรวจข้อสอบอย่างรวดเร็วที่สุดด้วยการตรวจสอบแบบคอมพิวเตอร์ครับหรือแม้กระทั่งให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าไปทำข้อสอบ คอมพิวเตอร์แบบออนไลน์เลย แล้วก็จะได้รับผลสอบทันทีหลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเขาประเมินผลหรือได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างรวดเร็วที่สุดที่จะทำได้ ลักษณะข้อที่ 2 ของมหาวิทยาลัยแบบ McDonaldization ก็คือสามารถคำนวณผลผลิตในเชิงปริมาณได้เพราะเขาให้เกรดเป็น A B C D และ F แล้วก็คิดเกรดเฉลี่ยเพื่อเป็นตัวชี้วัดความสามารถหรือคุณภาพของผู้เรียนคำนวณออกมาได้อย่างชัดเจนว่าคุณมีคุณภาพแค่ไหนโดยใช้ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ประเด็นที่3ครับก็คือคาดเดาผลผลิตได้เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเรียนคณะนี้ชื่อนี้ ที่มหาวิทยาลัยไหนก็ตามคณะเดียวกันก็สอนแบบเดียวกันได้ผลผลิตแบบเดียวกันไม่ว่าคุณจะเรียนที่ใดก็ตามที ประเด็นที่4ครับก็คือควบคุมได้เพราะว่ามีลำดับการสอนวิธีการสอนเนื้อหาตำราประกอบบทเรียนการบ้านและอื่นๆที่ระบุไว้ในแผนการสอนหรือคอร์ส syllabus อย่างชัดเจนมีเวลาเริ่มมีเวลาจบรายวิชาที่แน่นอนสามารถกำหนดวันที่เปิดและปิดเทอมได้พร้อมกันทุกวิชา นี่คือวิธีการคิดแบบ McDonaldization ที่ผลักดันหรือถูกใช้งานจริงๆในวิถีชีวิตของเรานะครับ วิธีแบบนี้จะดีหรือไม่ดีเหมาะหรือไม่เหมาะก็แล้วแต่คุณผู้ฟังจะตัดสินใจเอาเองนะครับแต่ก็มีแนวคิดที่คัดค้านหรือต่อต้านแนวคิดแบบ McDonaldization ชื่อ De-McDonaldization ซึ่งผมจะเล่าให้ท่านฟังใน episode ถัดๆไปวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ